หอดหอดด่านเนะพี่น้องหอดที่ด่านมั่งเต่าหรือว่าลานซองเมฆแล้วเนาะหลังจากเดินทางมาก็สีติดตามการเดินทางของหลวงพ่งอไปถุล่ะเนาะเดินหอดถุล่ะปัานแขนอำไปเตือนแม่แล้เนาะพี่เนาะอ,อยากเอาไปปั่นเอกอประสงค์อยกรานกันปัมนพระจักรพรรดิเนาะทั้ง,นนงหลายใ,ใครเนาะหลังจากเดินทางด<อ>้านมั่งเต่าเราขึ้นไปปั่มข้างบน มาหอนพอดีเที่ยงเที่ยงครึ่งน่าจะคนไม่เยอะเท่าไหร่ขอย่านบ้าคัามซีได้สิบโบผ่านต่อเม่อพี่เนาะทัามสีอยู่บบผ่านต่อเมาะไหนเนาะ ใครต้องออกวะที่าปอยู่านี่ดิโอ้ยคุถามมึงสปีมึงมาแม่ได้ๆยังแ่กูุงเท่คุ้งไทยโอ้ยโอ้ยสีคนเยอะใส่ฮีบอมกูฝากซื้อไม่รู้มึงลืมมึงใช่เขาไม่ลืมโอ้ยคุณนางค่ะส่งปีผ่านโดนเยอะกูฝากซื้อฮีบอมไ่ได้จับมันบ่ กูนังชามึงูนี่สปีฮะมือตาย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 ยันมพาตอมออกกาเอาไมหายโเียนะโเกียดฮะกามาก่านน่ก็อยู่ใส่ฮะาือกูะคือสองขอยเศ้าแน่นี่ทุกคนตอนนี้ห่อกระตากมาหอด้านแบบนเส้นห่ากรเส้นเอกสารอยงนี้ ยางไปบทสเนาะบโบอันนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ด้วจะมีมอเตอร์ไซค์มีตุ๊กตุกนนะเอาเอาไข่มุกบุฟเฟ่พี่น้องอยากจิไป ว้าตักแบบผู้เฟ่ด้หมยังอันนี้ขี้เียวกโอ้โหวนด้วยวนด้วยเสร็ขึ้นวังเกยหกลำใส่รถมิงมันได้เลยบหปเวุกแลนตดีนรถมิงมันได้เลยบ่ขตัางแล้วมันไหนวะมันหนาอะไปเอาสมันหนาเป่ แดดเลยที่นองขางมาแบบแดดเลยจอกจค่บาทครับสหะบาทเหรออาวกมให้กินข้าวไปกินของหวานเอาสาเขียวเนื้อ รสตีมซสร่าเอาซา่าเกี้ยวอีกเกี้ยวหนึ่งครับตักค้ในสุดอายันกระไดอายังกระไดแล้วจะตักแบบเพลทแล้วเอตักเต็มกรไดแล้วเล่ตักเต็มน้ำม่จุกระไดนะกระไดมาหินตรงเม็ดมันสื่อซอยแล้วคายถุงมือคล้ายถุงมือิมโซ่เนวาซุ ชาบ๊อเข้มข้นอันนี้นโนมอโตแซบมากโอเคมื่อไหร้ตำรวจที่ไรเนี่ยคิดว่าเสี่มาจับสาวเนี่ยจ้าแล้วหรอเปสุกขอบคุณค่ะไปชิย่างไปก็ได้ไปสิลล้อ

เอาประหยัดคารลดไปคนละสามสิบท่าี่หาบอกเขาเอาคนละสามสิบบาทไม่บอกอันน้เขาย่ยางเขาย่างเอาไปไปน,นั่นน้อพี่น้องไปบอกข้อซ้อเแต่เบาๆคำสีเป็นี่โลมันก็บอกไก่นะพี่น้องสำหรับเขาเนาะยางอันนั้นมาใจู้ต่ดานวันทันส้มมา <ula> então, คลองค้ายเราเจ้านาะคลองกินคลองอยากบ่เมื่อยแล้วนพี่แอมมันก็มีหฮมอีกเอาไปเลยเหลืออย่าเอะซะมันก็บหกไก่คลองเขากับไไ้ไร้ายนะแต่แบกกระเป๋าเราจะง่างไปเลยหอดบัข้อสอสแหละพี่น้องย่างแป๊บเดียวหูแล้วไคร่ก็เตี๋วไข่ลูกก็มี กระยอเซนเฟอร์กระมีหอดนะเนาะเอาี้ามชนไปใส่เลยเนาะเอาไปสื่อตัวกันตี้ข้มชีอยู่ใส่เลยสื่อตัวอีกคนละร้อไอ้น้องพี่น้องขาปั่มพัดปอดคนละร้อยสองร้อยเลยเราจะติดคอยคนละสองรอยคนละร้อยเด้อจ้า อ่ะทายนนดิจะไปซื้อตัวอะอยฟีพี่น้องใจวางเคพี่น้องโอ้ยรอนตลาดจับประสัก แล้วก็สืตัวกันแล้วนึงฮะ่านเนี่ยโอ้่านเน่อเออไปสือตัวกันนีไ้ปบนไปบนหัวไปบนผู้าคนองแน่อหอฟซี้ยอทาแหละว่าไน้อยพี่กันนาะพี่น้องเีาททหิวขาแห้ง เอาแต่อันนั้นวะพา,าสปอร์ตโอแต่กี่เขามากก็สะอ,อาช่องคนยืนแต่อันนั้นมาซื้อว่าเจ็ดอันนี้เด็กนนองซื้อปีอยู่นี่แหละมุมมากนะตอนนะสองคนวาสุป,ประสือปีพระ ถารถอีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้ะงรถออกประมาณสองโมงเนาะมามีว้พันคือกันโอ้หอนดิเอาพี่น้องตอนนี้เขาก็สือตรงสือตัวเนาะจะพากันนั่งยืนเข่าไปนเนอะยินเข่าแล้วมานาั่งถารถออกวันี้เป็นมารถออกสองโมง เมื่อนี้ากาศทอนห่อนพี่น้องเด็เป็นแบบเมื่อนี้เขาตีมาอันนับเงื่อนไหวเนาะพี่น้องเตรียมเอาไปกินทานน้ำเนาะเพราะว่ามีคนกินทานมาล้ายแห้งพี่น้องมื่อคืนีีก็มีบาสากลแนส่สีอมาราแนเ่เดก่าลาสุดมีแม่ทางอเมริกาโทรมาพี่น้องแม่จินนี่กับแม่รัตาเนาะคันโทรมาว่าฝากกินทานน้ำแน่คนอาหาสิบเรียญเนาะพี่น้อง ปลาสุーーสเกเลยใช่ไเตรียมเงินไหวก่อนเพาราะว่าไปหอดสุนยามมันยาขนาดสินับนับนับ,นบเตรียมไหวเพราะว่าเปลือกสีหอดอุบลคือสีขำรถตันีสองมุกไปหอดอุบลกับประมาณใบใบสามใบสี่อาจจะหอดซีมุกหอดเทีอนพี่ตนอาจจะขำเนาะมันสินสนนงชิญาอัตรีมึงนับเงินเห็นกุฎสัตด้อมาสุกเตรียมเงินมา มีเงินเอซแน่มีเงินอันนี้แน่บากสุกยดไหวน้อพี่น้องว่ามีผูใดแน่มีซาิตะาซาฮิตะพันหนึ่งนับขึ้นมาเลยซาิตะ1,000บาทพินิกหนึ่งพันบาทแต่าบบอบบี 1, ้หนึ่งพัน่คูจอยกับนาบานิวัตหนึ่งพันแต่กน้องอันหา,าร้อยเออเายแกะเจอมราอีกหาร้อยเนาะเป็นพันหนึ่ง เลยกาเวลากับแม่คำแซ้งหาลอย,ยกามีแเมจเินน่กับแม่ลาละนอทางอเมริกาเป็นป่าปมากหาสิปลีย์คนอาหาริยียญมถือเท่าไรดตัวหนึ่งจสามาตัวนึงสพันเนาะคนละพันหาเนาะแต่ไม่ได้นีหาเลอยสามพันกัพอดีนับกันมาอีกสามไเดีย๋ยว้เอาไปไ้พันเนาะเดีย๋ยวเราไปหาลอย มีเงินใชกบนเลยถือเงินมาเผื่อตัวเองนะอันนี้มีแเ่งเงิน f c เนาะหนึ่งสองสามสี่หเจ็ดแปดแปด่นหาเลยน้องพี่นอ้องตอนนี้เต็มเลยเพราะว่าบางคนเป็นรถไปคึ้นกระปากมากานะพี่น้องเอาก็ะช่หนาทีเอาเป็นเพืเ่อนนะปลู <สา S 1> ขขเอาไปส่งอะไรน,นี้นะเนี่ยก็เห็นซะ โต๊ดคือโตดมากระ่างขามมาหอบิดเงินน้คนขนอะไรล่ะคก็น่ะสองานหรอกสามสี่ด่อเลยเนาะค่าปั๊มมาจะบอลลอยหนึ่งค่ารถทั่วไปอบุบลลอยหนึ่งได้กินยากเนาะมาเราตับแตกซื้อนองซื้น้ำโอ้ลูกลูกเป็นเบิดทนก้นนี่ไน้อยบ่อบบีเนาะเนี่ยก็อันของอันกับฝากมาให้หาลอยบบบี้พันหนึ่ง แตวการคองบาสุกบาสุกสีกินท่านประมาณ 2, าสองพันอย่างน้เนาะไปเนาะตามงบที่เขามีรวมๆทีมงานที่เขาไปเนี่ยโอ้เกือบหมืนนะ่นเนาะตาติเพิ่นกินท่านแนว,าวาบาวสีบาวเพิ่์มบาวแสงหลายหคนเนาะเพราะว่าหัวจักกันหัวจักกันเบิร์ตนะในทีมงานเนะขาหัวจักกันเบิร์ตแต่ก็ไปมาหาสู่กันนะเนะ คือทางคนลา,นาวเขานอเวลาพันหัวจักกันในตินะหัวจักสนิทกันเวลามีงานเจ็ดสี่ทางก็ซอยเรียกกันอะไรมันเป็นประเภทนี้เนาะซอยเรียกกันนั่นนู่นนี่ว่าจะเป็นงานแต่งบอลงานแนวนี้บอมันเป็นงานก็ต้องไปซอยกันพี่น้องแต่บ,บ้านท,ที่ไปที่ละออกน,น,เน,อะ,น,นะเนาะทางชารถบาดพี่น้องอื่นอ่ะหากระลบ หอจุดิหอน่มาจดนินะอดาเลิ่ต้นไข้าตะกีด้ดข้าวตะกีข้าขึ้นปไยสังทบิ๊มานหลังอย่งนี่แหละเป็นเหี่ยวกับบุกาเป็นเหี่ยวหนาที่ข้างหลังนี่บุกะไปได้หยา่งรดออกกอับตอนขี่รถแล้วเขาจอดให้ลงเปเหี่ยวนะบุกะรถหยั่งวจืดรถคอเคยอยู่บ่ ข่อยานว่าจือรถพี่น้องในตลาดดีข่อยานรถเขาออกก่อนฝลารถเด้น้ำขิพิดัดต้องไปกินเขาไม่ไม่ไม่จะดืสิสมัครแต่อ่ามะเล็งก็อย่ารถเขาออกปลาขิงขันพิษัดเห็นคนขันพิษขั้นั่วคนก็รถเดอยขอามันต้องมีนอกคนแบบว่าเคยขินพิษครับบารบาร์ซุกม่านบ่เคยแบบว่าหยาดานาก็เรยบ่นลกใ่สิ่งอย่างบบเป็นบบ ตายรดเกอนอยากกินเข่าแห้งนะยังบลกกัดเหนียวกัดจมบกลกรเอาจนหอดกรุงเทพเจี๋ยเมอาอลแล้วก็ฝากมาเซยเนาะเดี๋วหมุนจักกันพี่ต่อแล้วหมุนจักหลายคนขนา บางคนที่เขาบริหารฝากระเพาบางที่เขาจะแบบอันนั้นะคุยส่วนโตัครับพี่ต่อกับนี่คือกันนะพี่น้องมีแก่บางคนที่เขาจะฝากระเไปนั่ไปเรือรอดทารถนะพี่น้องยังบ่มีน้าสั่งบูมินาสั่งก็เอาเก่ามากสั่นงก็อั่นหัว รถมาเลย่น้องอัน,นี้รถเนี้ยขบวนเดียกันเนาะรถร่วมรถร่วมเป็วหยรถร่วมมอ,มอสชูมอสตองจอมือนีขามมากมิจตะตำรวจอยู่ลา่าตำรวจจะขาจังมากเนาคิดว่าคำหลดัดซาติ <c oughs> น,นี่บรรยากาศอยู่บัค้อซอนะพื่น้อาคนมาเตียมกันน มาถหาห้าตุ๊ยอย่างนี้จะมีสุกสุกสุกโซโมงเนาะพี่เนาะก็จะจะออกสุกหนึ่งโซโมงเลยพอเมนท์สีออกแล้วว่านี่เพราะว่าห่อสองเดี๋ยวจะมีแต่ว่ากดเล่นหนึ่งดี ไม่อนี่ยสร้ตีบสื่อโทรศัพท์ใหม่เอามาโชว์หน่อยดิได้ดีสร้ตีบได้โทรศัพท์ใหม่นะบาซุกบอกให้ซื้อแต่เฮ้งเนี่ยกับเบอรซื้อน้อเพื่อนมอมีเงินยมันมันพี่น้องค่ะเงินตัวเองออกนะครับมันสร้ตีบใช้ประมาณสี่พันคุนยืมเพคุนยืมเพื่อไืโฟแม่เพื่อไอโฟนสิบเจ็ดพี่น้องซื้อมาถ่ายคลิปเนาะซื้อมาเพราะว่าถ่ายคลิปแต่เบอร์ซื้อแนวนี้มันมันหยาพี่น้องต้องซื้อเตียงแพงแค่ ถ่ายคลิปตัดคลิปในเอฟซีเบิร์นนะนะเอาทำงบตัวเองไปยังสิสิกระตือร้อนอยากเอาเครื่องแพงไงยังฮะนะบางคนแพงมันกับคันนั้นนี่มันกับเที่ยวเพ่เที่ยวยังมันกับเที่ยวมีปัญหาสูงเอาแบบให้มันจบเลยดีกว่ามาจ้ามากรไปอาศัยาซื้อหาเงินเอาสามสี่เดือนนะเจ้าจุกเอาง่ายง่ายคือเอาซื้อมากเพื่อลงขึ้นฮานะพี่เนาะสองเดือนกับเงินหนึ่งเออสามสี่เดือน ฮกเดือนเวยแซมหมือน็ุกเดือเออจะเดอนคะพันเก็บเดือนหาพันหาพันก็หลาแล้วนะแต่ว่าบางเที่คลิปจะถือหนึ่งแสนวิวได้เนาะเทือหนี้คลิปหนึ่งแสนวิวจ้ากันกุกเลยเด้คลิปมันังเนาะได้สิกุบเนาะอืมแมนรงกายอนต่อสุดไิยือยังกัถทายไปเลยเด้อเนาะมันมอดอยู่ง่ายกัเด้ แต่กี่ยังวะโอ้ยแบดเบิร์ดโอ้ยความจำเต็มโอ้ยเน็ตสะกันหนึ่งวะไปสามปีเลยเนาะนั่งกับทนอยู่น้ำฝอยเย้ะที่น้อนถ่ายมาได้กับเราลมแดดจ้หัวานจำเต็มแบบมันห่อเนี่ยมันกับแบดเบิร์ตบ่ายเออเป็นแบบมันมันสะขนาดเบบ้าไปน้ำลายรถออกป้าเขาเลยว่าติออกมาสองหมู่เลยเขาวะใช่คิดเดี๋ยวคอยไปถามครับ น่าจะขั้นนะนอนพี่นนองสิมาขอเป็นขั้นที่แอร์เย็นๆนะเ้ออ์อายเ้อร์มือนี้อากาศหอนลลยขอขั้นเย็นๆนะปลาคำาซีคือเงียบแต่เฮ้ยกินหอดเช้าหน่อยว่าจะเป็นบ่ดีมากแลวแต่อะไรเนี่ยดีมากที่ม่เออยข้าซีดีมานเนาะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็เล่าและถ่ายหัวสบิตในโทรศัพท์ตี มันเบอร์แห uh, ้ปับตัวมันเบอร์ปุ๊เอาเบอร์ซ้ำหนึ่งมันจังะนี่ตางน้นเออดูแบบเออนี่เดี๋ยเดือนเบ่งเดือนเอามาสิ่อเบ่งอีกเบ่งนี่เพิ่งขวบเลอีกอีกสี่จุดห้าสี่จุดนนจุห้าซะพอดีเออขนาเออดูห่ากัได้แต่แต้มมึงไปจะหายมันเบอร์ซำไหน สด,ดมมีกตอนนี้ก็ล่างขึ้นรถนาะพี่เอ้อ <laughs>